สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับ ก็ยังคงมีประเด็นดราม่าจากชาติเพื่อนบ้านมาให้เราได้บันเทิงกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องราวระหว่างศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาอย่างกุนขแมร์กับมวยไทยของเรา โดยล่าสุดนั้นเมื่อช่วงหัวค่ำวานนี้ได้มีประเด็นที่ทางเพจดังของเขมรที่มีผู้ติดตามหลายแสนคนอย่าง World Kun Khmer Promotion ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพบนกำแพงหินควบคู่กับรูปภาพของจาพนมจากเรื่ององค์บากพร้อมข้อความที่กล่าวอ้างในทำนองที่ว่าศิลปะการต่อสู้ที่ปรากฏในหนังไทยอย่างเรื่ององค์บากหรือว่าต้มยำกุ้ง แท้จริงแล้วมันเป็นศิลปะของชาวกัมพูชาที่ได้ปรากฏเป็นหลักฐานอยู่บนกำแพงหินที่ปราสาทนครวัดมานานนับพันปี โดยข้อความส่วนหนึ่งของทางเพจนี้ได้มีการโพสต์ด้วยเนื้อหาที่ว่า อยากจะแชร์เพื่อช่วยทำให้ตาสว่างกันนะพี่ชายและพี่สาว ฉันไม่ต้องการให้คุณได้นึกถึงชายคนนี้กันหรอก แต่คนไทยนั้นภูมิใจในตัวเขากันมากจนเกินไปและจินตนาการกันไปว่าเขานั้นเป็นบิดาของโบกาตอ ซึ่งแท้จริงแล้วเขาเองก็ได้แสดงโบกาตอนั่นแหละที่มันได้รับการพิสูจน์มาแล้วนับพันปีเพราะบทละครมันเป็นเอกลักษณ์ของชาวเขมรที่ได้แสดงถึงศิลปะการต่อสู้แบบเขมรจากครูเขมรในจังหวัดที่เคยเป็นอดีตของเขมรอย่างชัดเจน แต่ว่าเมื่อเขาได้มีชื่อเสียงโด่งดังกลับกลายเป็นจดจำมันไม่ได้ แต่ก็อย่าได้ไปบังคับเขาเลยสิ่งสำคัญมันคือเขาเองก็รู้อยู่ในใจว่าเขานั้นมีสายเลือดของชนชาวเขมร ซึ่งจากรูปภาพและข้อความที่ได้ถูกโพสต์ออกมานี้ก็ได้มีชาวกัมพูชาจำนวนมากที่ได้แชร์เรื่องราวนี้กันออกไปถึงหลายร้อยครั้งโดยที่พวกเขาส่วนใหญ่ได้ปักใจเชื่อกันว่าจาพนมนั้นมีเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวเขมรอยู่แต่ว่าไม่สามารถยอมรับออกมาได้ด้วยเหตุผลบางประการ อย่างเช่นชาวกัมพูชาคนนี้ที่ได้มาคอมเมนต์แสดงความเห็นด้วยกับโพสต์นี้ของทางเพจ World Kun Khmer Promotion ว่า ใช่แล้วเขานั้นรับรู้ว่าเขาคือชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในดินแดนเขมรที่เสียมเอาไปจากเขมร ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะบอกเสียมว่าเขาคือชาวเขมรเพราะเกรงกลัวว่าเสียมจะทำร้ายเขา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่า ใช่เลยโทนี่จาเขาสามารถพูดภาษาเขมรได้แต่เพื่อชื่อเสียงของเขาเขาจึงไม่ได้พูดมันออกมา แต่อย่างน้อยเขาก็รู้นะว่าตัวเขานั้นคือใครและศิลปะการต่อสู้มันมาจากที่ไหน ฉันเชื่อว่าศิลปะการต่อสู้ที่เขาใช้ไม่มีชาวไทยที่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเขา ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า แค่ดูที่ผ้าพาดคอที่เขาสวมก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเขานั้นคือชาวเขมรแต่เมื่อเขาโด่งดังในหมู่คนไทยเขาจึงรู้ว่าอะไรที่ควรพูดได้และอะไรที่มันพูดไม่ได้ดังนั้นเขาจึงกล่าวว่าเขาเป็นคนไทยเท่านั้น ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ตำหนินักแสดงชาวไทยของเราว่า เขานั้นคือคนที่ลืมถิ่นกำเนิด ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า เขาได้ทรยศต่อบรรพบุรุษ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมโดยกล่าวพาดพิงไปถึงอีกหนึ่งชาวไทยของเราอีกด้วยว่า เขานั้นน่าอับอายเหมือนอย่างเช่นบัวขาวอีกแล้ว แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ว่าเขาเป็นคนเขมรแต่ว่าเป็นประชากรของไทยแล้วก็ใช้ชีวิตในประเทศไทยมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเลือกเพราะประเทศกัมพูชาไม่สามารถเทียบกับไทยได้ แต่สิ่งต่างๆมันจะต้องแตกต่างไปถ้ากัมพูชานั้นอยู่ในระดับเดียวกันกับประเทศไทย ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยการกล่าวอ้างอิงถึงเรื่องราวในอดีตว่า ในความเป็นจริงแล้วโทนี่จานั้นเคยได้พูดกับโรงภาพยนตร์สองครั้งทางโทรทัศน์นะ ฉันจำได้ชัดเจนว่าครั้งแรกเขากล่าวว่าให้ช่วยสนับสนุนการต่อสู้ศิลปะโปกตอของเราแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานเป็นวิดีโอ ส่วนครั้งที่สองเขากล่าวว่าโปรดสนับสนุนศิลปะการต่อสู้โบราณของเราที่มีวิดีโออยู่ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเขาไม่ต้องการที่จะเป็นชาวเขมร ฉันก็ขี้เกียจที่จะพูดแล้ว ซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมว่า เขานั้นได้รับการเติบโตมาโดยหัวขโมยดังนั้นจึงต้องปกป้องหัวขโมย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ไปถึงศิลปะการต่อสู้ที่จาพนมได้แสดงออกมาในภาพยนตร์ที่เขาได้เล่นว่า ศิลปะการป้องกันตัวในองค์บากเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่เลยเพราะมันเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ได้รับการฝึกฝนในแบบเดียวกันกับกลการสู้กับสิงโตที่มีประวัติศาสตร์บนดินแดนเขมรมาหลายร้อยปีแล้ว ส่วนคนต่อมาที่ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงจาพนมด้วยการอ้างอิงไปถึงบ้านเกิดของเขาว่า สุรินทร์เนี่ยมันก็คือจังหวัดของเขมรศิลปะการต่อสู้นี้ก็ของเขมรด้วยเช่นกัน ประเทศนี้เนี่ยสุดๆเลยมันถูกต้องแล้วที่พวกเขาถูกเรียกว่าขโมยซึ่งจากตรงนี้ชาวกัมพูชาคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงตัดพ้อต่อไปด้วยว่า ใช่เลยพวกเขาขโมยศิลปะการต่อสู้ของเราและก็ยังขโมยคนของเราไปอีกครั้ง ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมต่อไปอีกด้วยว่า เสียมเนี่ยได้ขโมยศิลปะการต่อสู้อย่างโบกตอขโมยยันอักษรขอมขโมยตัวหนังสือเขมรไปใช้แต่พอจับได้ก็จะโต้เถียงโชคดีนะที่เขมรยังมีหลักฐานบนกำแพงที่เสียมนั้นไม่สามารถปฏิเสธได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เชิงประชดถึงจาพนมต่อไปอีกด้วยว่า กัมพูชาและพี่น้องของเราทั้งหมดไม่ได้ต้องการคนที่ลืมชาติกำเนิดของตนเองหรอก อะไรที่มันบ่งบอกว่าเป็นกัมพูชามันชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ควรที่จะต้องยอมรับความจริง แต่อย่างไรก็ตามชาวกัมพูชาคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ในมุมมองที่แตกต่างออกไปจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิงว่า บางครั้งเนี่ยถ้าเรามีหลักฐานที่มันบิดเบือนมันก็จะทำให้ผู้คนหัวเราะเยาะใส่เราได้ ตามความเข้าใจก็คือว่าพวกเขามาจากจีนหลังยุคอังกอร์และชาวเขมรในยุคนั้นก็ร่วมแนวคิดกับชาวไทยเพื่อที่จะสร้างดินแดนใหม่ที่เอาผู้คนแล้วก็วัฒนธรรมของผู้คนท้องถิ่นดั้งเดิมไป ดังนั้นพวกเขาจึงมีสิทธิ์และพวกเราก็มีสิทธิ์ในสิ่งเหล่านั้นเช่นกันถ้าคุณยอมรับกันในเรื่องนี้ได้มันก็จะไม่มีอะไรที่จะต้องโต้เถียงกันอีกทั้งคู่เป็นเสมือนพี่น้องที่ต่างมารดาหรือต่างบิดาเพียงแค่จำเป็นต้องตระหนักกันว่าเราชาวกัมพูชาเป็นเหมือนกับพี่ชายหรือพี่สาวที่เป็นชนกลุ่มแรกที่เกิดก่อนและก็ได้รับวัฒนธรรมจากอินเดียสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เพราะแม้แต่กระทั่งศิลปะการต่อสู้กับสิงโตเราเองก็ได้รับมาจากอินเดียศิลปะนั้นมันเรียกว่ามุสถิยุทธะ ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากหลายร้อยคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาที่มีต่อประเด็นนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมบางส่วนมาเล่าสู่กันฟังเพื่อพอให้ได้รับทราบมุมมองของพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันในคลิปนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นที่ชาวเขมรเชื่อกันว่าจาพนมนั้นเป็นคนบ้านเขาเนี่ยมันมีมานานเป็นสิบปีแล้ว อย่างเช่นโพสต์นี้ที่มีชาวเขมรไปโพสต์ในรูปที่ถ่ายกับช้างพร้อมชูธงชาติไทยบนหน้าเฟซของจาพนมเมื่อหลายปีก่อนด้วยการเรียกร้องว่า ทำไมคุณถึงได้โชว์ธงชาติไทยเพราะคุณคือเขมรสุรินทร์จึงต้องโชว์ธงของกัมพูชาสิซึ่งจากข้อความในครั้งนั้นทางจาพนมเองก็ได้ออกมาตอบกลับไปว่า ผมมีความนับถือชาวเขมรมากพวกคุณมีวัฒนธรรมและก็มรดกที่ยอดเยี่ยมแต่ฉันนั้นเป็นกุยไทยที่เป็นกลุ่มคนที่อยู่ทั้งในประเทศไทยกัมพูชาและก็ลาว ซึ่งกุยในไทยนั้นก็ได้อยู่ที่สุรินทร์มาอย่างยาวนานมากแล้วแต่พวกเขานั้นไม่ใช่ชาวเขมรแต่ว่าเป็นชาวกุยไทย ซึ่งนั่นก็ถือเป็นคอมเมนต์ที่มีคำอธิบายที่ทั้งชัดเจนและก็สุภาพของทางจาพนมที่คำตอบของเขาก็ได้ถูกนำไปโพสต์แชร์ต่อในเพจของชาวกัมพูชาด้วย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อหลายปีผ่านไปประเด็นเรื่องเชื้อชาติของจาพนมก็ยังคงมีอยู่และก็ดูทีท่าว่ามันจะหมดลงไปอย่างยากเย็นด้วยตราบใดที่ยังคงมีสื่อของพวกเขาที่ยังขยับเปิดประเด็นนี้กันอย่างต่อเนื่องในขณะที่ชาวกัมพูชาเองก็ยังคงปักใจเชื่อกันอย่างง่ายดายแบบไร้เหตุผลกันอยู่แบบนี้ และทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้ถ้ามีความบกพร่องณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ